ทุกคน 5 December Cafe ทุกคนจ้า นี่เปิดถึง5ทุ่มเลยนะ เปิดกี่โมงอ่ะลูก ตั้งแต่เช้าอ่ะกี่โมง
จริงๆคือตอนนี้หนูมีเวลาว่างแค่ ตอนเย็นนะคะแต่ว่าอีกนิด
อ๋อเปิดช่วงเย็น โอเค
ก็น่าจะ
ขยายเร็วขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ คาเฟ่ก็จะน่ารัก โอเค แม่ค้ากำลังยุ่งเราถ่ายไปก่อนฮะ นี่พี่มี2ช่องไงถ่ายเก็บเอาไว้2ช่องจะได้โปรโมทให้ชาวโลกรู้
นะคะ
อ๋อเหรอเออข้างในอีกอะทุกคนดูสิ
โซนอาหารด้านหน้าตรง
อีกสาขาหนึ่งใช่ไหมอันเดี๋ยวค่อยไปเยือนเดี๋ยวค่อยไปเยือนค่ะ 5 December เหมือนกันทุกคนอ๋อมี2สาขาเห็นไหม ทุกคนนะฮะนี่คือตลาดอนุสารณ์นะฮะ นี่ฮะ นี่เป็นแนวชา มีไวน์เบอร์รี่สตรอเบอรี่ mango มีแบบร้อนด้วยนะ แบบเย็นด้วยอ๋อมี Earl Grey Earl Grey chamomile ก็มีเปปเปอร์มินต์ก็มีฮะทุกคน นี่จะเป็นตลาดอนุสารณ์ Night Market ทะลุไปตรง Night Bazaar ทุกคน street food and at ใช่ไหม at อนุสารณ์ Night Market ออกเป็นตลาด night นะฮะทุกคนจ๋า เขามีสองอ๋อน่ารักมาก เปิด2สาขาเลยนะฮะนี่เป็นอีกบรรยากาศหนึ่งนะฮะทุกคน นี่ค่ะ จะเป็น คนก็จะเดินจะเป็นต่างชาติทั้ง Asian แล้วก็อุ๊ยตรงนี้จะเป็นแนวแบบวาดภาพสดๆเลยทุกคนจ๋าระหว่างรอน้ำปั่นคิวยาวเราก็มาดูเขา paint วาดภาพก่อนไหม นี่ค่ะ ว้ายดูสิทุกคนเขาวาดจริงวาดจังสวยจังเลยทุกคนจ๋า อุ๊ยทำไมสวยจังเลย ที่ไหนจ๊ะเนี่ยพระที่ไหนจ๊ะหรือว่าออกแบบเองฮะ
ออกแบบเองครับ
อุ๊ยเลิศมากสวยมากทุกคนเดี๋ยวถ่าย นี่อยู่ใกล้กับร้าน 5 December เลยทุกคนจ๋าเยื้องๆกันอุ๊ยเลิศมาก อันนี้สวยชอบอันนี้ อันนี้เท่าไหร่ได้ฮะ
อันนี้เสร็จอยู่ที่ประมาณ8,000ครับพี่
8,000 เองเหรอค่ะ
อันนี้จะ เอาคล้ายๆไอเดียมาจากไอ้ขุนนางไอ้นางดอยนางแก้วครับ
อ๋อ
นางนอนนะครับ
ทำนางนอนอ๋อ
แต่อันนี้เราเปลี่ยนเป็นพระ
สวยมาก
ไอเดียครับ
ข้างในก็เยอะทุกคนดูสิสวยนี่เรามา 5 December Cafe เราเห็นร้านนี้แบบโอ้โฮโดดเด่นที่สำคัญเอกลักษณ์คือนั่งกันทำกันสดๆเลยทุกคนระหว่างรอน้ำนะฮะ นี่ค่ะ โอ๊ยตรงนี้เป็นตลาดไนต์อย่างเดียวเลยเหรอครับเปิดตอนเป็นเย็นๆอย่างงี้ใช่ไหมครับอ๋อ
จริงๆถ้าเป็นมุมนี้โซนนี้ตอนเช้าก็มาเปิดได้ค่ะ
เปิดได้ตลอดอยู่แล้วอ๋อ
ร้านฝั่งนู้นเขาจะมีข้าวราดแกงเป็นข้าวมันไก่อะไรเงี้ยเขามาเปิดตอนเช้ ขายดีมาก
ฝั่งไหนลูก
เนี่ยตรงที่
ตรงเนี้ยนะฮะอ๋อเออแต่เรามา
แดงๆเนี่ยค่ะเนี่ย ใช่ค่ะ
ค่ำแล้วอะไรอย่างงี้นะฮะ
หนูว่าหนูคิดอยู่ว่าในอนาคตว่าจะมาเปิดเป็นเพื่อนป้าเขาอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเออ
ตอนเช้าก็จะมีคนมากินตรงนี้เต็ม
อ๋อเออถ้าเขารู้เขาจะมาเนาะเออถ้าเปิดแล้วเขาก็ยิ่งมา
แล้วเขาก็จะมานั่งตรงนี้ Yes hello ค่ะ
แล้วตลาดนี้ก็คือเน้นอะไรบ้างคะนอกจากน้ำอร่อยๆของหนูหน้าตาน่าทานอย่างงี้แล้วข้างในก็จะเป็นสารพัดสารเพเหมือนกับสไตล์แบบ Night Bazaar ทั่วไปด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะด้านในก็จะมีอาหารมีอยู่สองโซนนะคะตลาดอนุสารณ์นะคะจะมีเข้าไปก็จะมีขวามือแล้วก็ซ้ายมือตรงนี้ซ้ายมือจะเป็นมุมเปิดใหม่นะคะมุมเปิดใหม่เนี่ยมันจะเป็น
ศิลปะ ด้วยอาๆๆ อาแล้วก็มา อา ของหนูอยู่ตรงนั้นด้วยอีกสาขาหนึ่งด้วยใช่ไหมคะเป็นชื่อเดียวกันเหรอคะลูก
ใช่ใช่มีตรงนั้นอีกสาขาหนึ่ง ใช่เป็นชื่อเดียวกันค่ะ
อา
By December เหมือนกันค่ะ
โอเค
ไอโซนเปิดใหม่นั้นนะเขาย้ายเอาจากมุมตรงเนี้ยค่ะไปเปิดใหม่ด้านหน้าค่ะแล้วก็ซ้ายมือตรงคาโบเล่ค่ะมีคาบาเล่โชว์ด้วยนะคะ
จ้ะ อาโอเค จ้ะ อ๋อตรงนั้นเป็นคาบาเรต์ทะลุ Night Bazaar
ใช่ค่ะนายบาซ่าเข้าไปข้างในแล้วก็เจอถนนใหญ่ก็เลี้ยวขวาก็มีขายของเต็มไปหมดเลย
ตรงนั้น อา อ๋อ ตรงนี้สะท้อนแสงจังเลยเครื่องนี้ทุกคนแบบบางทีเราก็เห็นคาเฟ แบบอย่างเงี้ยเนาะที่แบบว่าดูแบบมีหลากหลายเนาะบางร้านเขาก็มีแบบเราบางร้านเขาก็ไม่มีเหมือนเราอย่างของหนูมีพิเศษอะไรบ้างที่แบบว่า ปมัดใจลูกค้าเป็นพิเศษ
มันจะลูกค้าก็น่าจะน้ำปั่นใช่ค่ะ passion
อย่าง Passion Fruit เสาวรส อืม ผลไม้จะ
สตรอเบอรี่กับ passion fruit สตรอเบอรี่ mango อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ก็คือพวกนี้จะอร่อยมาก
เป็น signature อา
แต่ว่าอยู่ที่คนชอบอีกเนาะว่าชอบกินผลไม้ชนิดนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ๆ
เดี๋ยวอีกหน่อยอ่ะหนูก็จะมีขายเหล้าด้วยนะคะหนูจะ
อาตรงนี้ก็จะเปิดขยายถึงตรงนู้นอุ๊ยเลิศนะทำเลดีมากทำเลทองนะ
หนูก็กำลังเตรียมบาร์เตรียมอะไรก็เดี๋ยวหนูก็จะมีโซน
อาๆๆดีๆ และหนูก็แบบมีแนวแบบมีความสุขแล้วก็มีเขาเรียกว่าความจริงใจเนาะมันทำธุรกิจยังไงก็รุ่งเรืองเลิศมากเลยอะดูจากการพูดคุยกันเองมากอันนี้เสน่ห์เป็นเสน่ห์เลิศมากเลยงั้นเดี๋ยวพี่ขอเป็นชากับเมนูน้ำปั่นผลไม
น้ำปั่นผลไม้เนาะลอง
้หนูแนะนำพี่หน่อยสักเมนู
อันนี้คือหนูโอเคเดี๋ยวหนูจะเอาอันที่มันอร่อยที่สุดลองดูเนาะลองชิมดูว่าฝีมือหนูอร่อยจริงไหมนี่คือเอาความจริงไปพูดกันเนาะโอเคค่ะเดี๋ยวหนูจะทำน้ำปั่นให้กันเนาะ
อาๆ อาๆ โอเค จ้ะโอเคจ้ะ จ้ะ
ค่ะ
นี่จ้ะทุกคนดูซิมีแบบความสดนี่ค่ะผลไม้ครบครันนะครับนี่ตลาดอนุสารณ์นะจ๊ะทุกคน ลูกค้ามาตลอดนะฮะ โอเคเนาะสำหรับคลิปนี้ทุกคนจาก นี่ค่ะ นี่ค่ะทำเลทองด้วยแล้วก็มีความใส่ใจในรายละเอียดด้วยเลิศค่ะทุกคนจ๋ามาอุดหนุนกันนะตามรอยมานะฮะทุกคน นี่มีตุ๊กๆด้วยนะฮะ